อินทนินเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ หมายเลขสิบสองยิง ข้ามคานครับ สำหรับสกายซิลเวอร์ครับตอนนี้มีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับอยู่อันดับเจ็ดของตารางครับถ้าเกิดชนะวันนี้ ขึ้นเลยครับหรือเสมอนะเสมอเป็นอย่างน้อยก็จะขึ้นอันดับหกของตารางครับ สำหรับอินทนินครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบห้าของตารางครับแข่งสิบเอ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งอ่าแพ้ไม่ต้องบอกนะครับ มีอยู่สี่คะแนนนะครับ อยู่ที่อันดับสิบห้าของตารางยิง ลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ ก็
ถ้าชนะมันก็ขึ้นเหมือนกันนะ
สำหรับอินทนินครับวันนี้ถ้าชนะครับพุ่งนะครับขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบสองของตารางเลยครับวันนี้ถ้าชนะนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับสิบห้าครับชนะขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสองของตารางเลยครับเพราะว่าไทยศิลป์ครับบีอาร์เฟนนะครับแพ้นะครับ จะพุ่งเลยครับวันนี้ ไปแล้วครับหมายเลขที่สองสิบสองให้ไปตรงนี้ทะลุโอ้โหนิดเดียวครับตรงนี้ สำหรับสีเสื้อนะครับก็อาจจะงงนิดนึงครับเบอร์นะครับเพราะว่า ใส่เสื้อกั๊กนะครับ มาที่ผู้รักษาประตูสกายโยนมาตรงนี้ ติดกองหลังครับตรงนี้เบิร์นออกมาครับยังได้อยู่ครับ อินทนินเราบอลลงสวยครับตรงนี้ไปแล้วครับอินทนิน ยังได้อยู่ครับที่หมายเลขสิบสองสิบสอง สิบสองฟาวครับตรงนี้ เป็นลูกฟรีคิกครับรอนกหวีดครับไม่สามารถเล่นเร็วได้นะครับกำแพงตั้งของตัวเองเลยครับรอตั้งเลยครับสิบหลาเลย วันนี้ก็ยังมีตัวที่เด็ดครับสกายซิลเวอร์แบงค์นะครับหมายเลขสิบหกครับ ฉีดไปตรงนี้มองโอ้โหที่หมายเลขสิบครับของสกายเขียวตรงนี้ยังไม่ได้ยิงโอ้โห ข้ามคานครับตรงนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับจังหวะแรกก็สวยครับ โยนมาผู้รักษาประตู ติดหมายเลขยี่สิบเก้าเชียวมามาที่ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามิดฟิลด์ครับยังได้อยู่ครับให้ไปที่แบ็คขวา แบ็คขวาโยนข้ามมาตรงนี้โยนขึ้นมาก่อนยังได้อยู่ครับอินทนิน อินทนินเล่นกับใครก็สนุกครับเพราะว่ามีความฟิตนะครับ สนุกทุกทีมครับอินทนิน แล้วเป็นบอลที่เล่นสนุกครับไม่เกเรนะครับอินทนิน ไปแล้วครับ ฟาวครับตรงนี้ นี่นะครับขอบคุณครับมารยาทดีๆครับทำฟาวก็ขอโทษนะครับขอบคุณมาก อินทนินเล่นกับใครก็สนุกครับเพราะเป็นบอลวิ่งครับวิ่ง ไล่ทุกจังหวะนะครับอินทนินไม่มีหมดนะครับ ป๋าสวิตนะครับฟิตมา ความฟิตโดยตรงเลยครับป๋าสวิต สำหรับ พี เอส บุรพาครับอาทิตย์หน้าน่าจะเวลาเดิมครับสี่ทุ่มนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสี่ทุ่มนะครับ พี เอส บุรพาพบกับกำแพงเพชรครับอาทิตย์หน้า ยิงโอ้โห เปิดฉากมาครับอินทนินครับบุกครับ เหมือนทุกอาทิตย์นะครับอินทนินเปิดฉากมาก็บุกครับ ปั๊มกันตรงนี้อ๋อครับดูเพื่อนครับดูเพื่อนได้นะครับดูเพื่อนครับเชิญเลยครับดูเพื่อนได้เลยนะครับสตาฟโค้ชของอินทนินครับตรงนี้
มีข้างแล้ว ตัวจะเตะบอลโดนเนี่ย
เริ่มเกมแล้วครับได้ทุ่มแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับยังได้ครับ ไปที่ไกล นะครับ ออกครับตรงนี้เป็นลูกทุ่มครับสกาย วันนี้หมายเลขสิบหกครับดาวซันโว ของสกายครับ วันนี้ยังไม่ได้อยู่ตำแหน่งถนัดนะครับยังลงมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับอยู่นะครับยังไม่ได้อยู่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับ เพราะว่าวันนี้ ก็ไม่เต็มครับก็เข้าใจทุกทีมครับเป็นวันหยุดต่อเนื่องนะครับ อาจจะ ไปฮะเป็นวันแม่นะครับก็อาจจะกลับต่างจังหวัดก็มีนะครับทุกทีม ยิงตรงนี้ไม่โดนครับออกครับเป็นลูกตั้งเตะครับ โยนมาครับตรงนี้ติดที่ไกลครับยังได้ครับอินทนินมาได้สกายได้บอลแล้วครับตรงนี้อินทนินล็อกได้มาติดที่แบงค์ครับตรงนี้ ฟาวครับตรงนี้
หัวหัวลงหัว
เชิญครับเชิญครับผู้จัดการทีมสกายโออินทนินครับ ดูเพื่อนครับจังหวะลงมาครับจังหวะลง
หัวกระแทก
หัวชนพื้นนะครับหัวพื้น ชนสนามครับเป็นเป็นปูนนะครับ ข้างล่างจะเป็นปูนนะครับ
อยากคิดว่ามันเป็นดิน
โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับนี่ครับผู้จัดการทีม กัปตันทีมของสกายซิลเวอร์ครับก็เตะออกหลังครับให้เป็นลูกตั้งเตะมาครับ สปิริตของนั้นกีฬานักกี น้ำใจนักกีฬาครับ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
ที่ทุกทีมมีทุกทีมครับ
มีอยู่ในสายเลือด
มีอยู่ในสายเลือดครับ มาที่แบงค์แบงค์สกายให้มาที่หมายเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดยิงปิดบล็อกสิบเอ็ดยิงที่หนึ่งลูกนี้ฉลับ โอ้โห อย่ายิงได้ลุ้นครับตรงนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับคุณพี่ตีครับ กัปตันทีมของสกายครับ หรือผู้จัดการทีมด้วยนะครับลงเล่นเองครับวันนี้ลูกทีมยังมาไม่ครบครับ เล่นไปที่แบงค์ตรงนี้ไม่ดีครับตัดได้แล้วอินเตอร์นินให้ขึ้นมาที่หมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสองทำไมยังไม่ยิงไม่ผ่านครับตีพี่ตี ไปแล้วครับอินเตอร์นินหมายเลขยี่สิบห้าแต่ตรงนี้ไม่ผ่านยังได้อยู่ครับยังไม่ยิง ให้ตรงนี้สวยครับตรงนี้ ให้มาไม่ผ่านครับโดนโต้กลับแล้วตรงนี้ตรงนี้ฟาวครับ ขอบคุณมากครับนี่ครับสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับนี่ครับทำฟาวขอโทษขอโพยกันครับขอบคุณมากครับมีทุกคนครับมีอยู่ในสายเลือดทุกคนนะครับโดยเฉพาะอาจารย์เจมส์ครับ มาแล้วมาพี่ที่ยิง ได้ยินเสียงแว่วๆมาครับจากน้องกั๊ตหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
ไอเบียร์ไอเบียร์
นะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับกองเชียร์ของเราครับ โยนมาตรงนี้มงตั้งมา เก็บได้ครับชีวิตวิทย์ วิทย์ยังไม่ให้ครับตรงนี้วิทย์ดึงอยู่ให้กลับขึ้นไปที่พี่ไก่ครับหมายเลขสิบครับ ให้มาที่แบงค์แบงค์ให้ขึ้นมาตั้งใหม่ที่หมายเลขห้าเซนเตอร์ให้ไปที่พี่ไก่อีกทีนึง พี่ไก่ ให้มาตรงนี้ไม่ดีครับยัง จับไม่อยู่ครับเข้ามือผู้รักษาประตูของ อินเตอร์นิน
บางเปิดเพลงให้หน่อยดิ
แสบมันเท้าเปียกว่ะ
ให้มาที่ตีเล็กตีเล็กให้มาตรงนี้ไม่ดีครับ มาแล้วครับตรงนี้โอ้โหเร็วมาไปเร็วมาไปแล้วผ่านไปโยนมาตรงนี้ยิงนี่โอ้โหยังไม่ออกครับตรงนี้ ฟาวครับผู้รักษาประตูครับตรงนี้โอ้โหยิงตรงนี้สวยมากครับตรงนี้ทำเกมมาตรงนี้สวยมากแต่ยังไม่ได้ครับตรงนี้ให้กันมาชีวิตชีวิตทำไง ยังได้อยู่ครับ ให้มาครับอินเทอร์เนียนได้บอลออกที่มา ยังได้อยู่ครับอินเทอร์เนียนที่ หมายเลขยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าให้มาตรงนี้ไม่ผ่านแบงค์ แบงค์ยังไม่ยิงครับตรงนี้ให้ทะลุไม่ผ่านครับไปแล้วครับโต้กลับแล้ว ยังไม่ได้ครับตรงนี้ยังติด สกาย ช้าๆสกายไปตั้งไม้ครับไปที่ตีเล็กตีเล็กตีเล็กให้ขึ้นมาที่แบงค์ แบงค์ตั้งกันใหม่ที่เซนเตอร์หมายเลขห้า
น้อยครับ น้อย น้อย น้อย
ให้มา
โทษพี่
มาที่บางบางมาที่หมายเลขห้าเซนเตอร์โยนมาตรงนี้ไม่ผ่านครับเจ็บได้ครับอินทนินเอาบอลลงสวยครับตรงนี้ไม่ผ่านครับเคลียร์ตรงนี้ออกครับ ออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะครับตรงนี้
พี่จ่ายมึงนะพี่จ่ายไปไหนอ่ะ
ใส่อยู่นี่ไง ไปมาครับตรงนี้อินทนินตัดบอลนะครับไปแล้วตรงนี้ให้มา วิทย์มงเช่นตรงนี้ไม่ดีครับตรงนี้ใจร้อนยิงตรงนี้ไม่ผ่านหมายเลขห้าครับ ให้มาแล้วครับตรงนี้หมายเลขสิบสองยิงตรงนี้ติดหมายเลขห้าครั้งหนึ่งโอ้โหวันนี้ผู้รักษาประตูยังไม่ได้ทำงานหนักเลยครับติดเซนเตอร์ครับตรงนี้ ให้มาตรงนี้ครับไปแล้วครับหมายเลขสิบเอ็ดตรงนี้ไม่ดีครับตรงนี้ปั๊มที่บอลครับ ให้มาตรงนี้ อินทนินให้มาเบิร์นตรงนี้ไม่ผ่านครับมงตั้งอีกทีนึง แรงครับออกครับ พุ่มไปครับตั้งกันใหม่ที่หมายเลขห้า หมายเลขห้าข้ามปากไปที่พี่ไก่ครับหมายเลขสิบ มิดฟิลด์แบ็คซ้ายตัวเก่าของทีมครับไก่ไปครับกระชากไปให้ตีเล็กตรงนี้ไม่ผ่านครับ ไปแล้วครับอินทนินให้มาตรงนี้ ยังได้อยู่ครับตีเล็กข้ามฟากมาที่หมายเลขสิบเจ็ดวิทย์ วิทย์ วิทย์ให้มาตั้งกันใหม่ที่หมายเลขห้าครับ ให้มาที่วิทย์ครับอีกทีนึง วิทย์ยังไม่มีอะไรครับวิทย์ไปตั้งกันใหม่ที่พี่ไก่ครับ แบ็คซ้ายไก่ให้ไปที่แบงค์ แบงค์ดันสูงแล้วครับตอนนี้แบงค์ยิงครับมาที่ที่เล็กตรงนี้ให้กันมาที่มุกตาต้องเคลียร์ตรงนี้แรงครับพอ มาเข้ามือผู้รักษาประตูสกายครับใช้เท้าเล่นให้มาที่หมายเลขห้า หมายเลขห้ายังมา รอเพื่อนครับไม่ว่างครับไม่มีใครว่างก็เล่นช้าๆมามาที่หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดให้ไปที่แบงค์แบงค์ยังไม่ยิงแล้วตรงนี้โดนปั๊มแล้วยังได้อยู่ โดนเคลียร์ทิ้งออกครับตรงนี้
เอ๊ะอะไรกันเหรอ
ได้ทุ่มครับทุ่มมา อินทนินตัดไปแล้วตรงนี้ไปที่แบ็คขวา ทีมมาไว้ตรงนี้ครับสวยครับตรงนี้แรงครับออกครับเป็นลูกทุ่มครับ มาแล้วมาตั้งใหม่ที่หมายเลขห้ายังไม่มีช่องครับก็เคาะเรื่อยๆครับยังไม่รีบครับสกาย ให้มาที่สิบหก สิบหกให้ตรงนี้
พี่แจงมา
ไปที่พี่ไก่ยังทันอยู่ครับตรงนี้ไก่ให้มาเตเล็กตรงนี้แรงครับให้แรงตรงนี้ไปแล้วครับโต้กลับแล้วอินทนินทะลุแล้วครับตรงนี้ไปแล้วครับทะลุแล้วตรงนี้อินทนินยิงเนี่ยเรียบร้อยครับนี่แหละครับอินทนินโอ้โหลูกนี้ครับ ทำสวยครับขนาดผู้จัดการทีมสกายยังตบมือให้ครับตรงนี้ทำสวยจริงๆนะครับโต้กลับ อินทนินครับเดาหมายเลขสองครับ ผมจำเสื้อแกได้อยู่ครับคนนี้
โอ้ยนี่ยิงสวยจริง สวนทางเลย
แบงยิงครับตรงนี้ชนกำแพงออกมา วิทย์ยิงตรงนี้ไม่ดีครับออก โยนมาตรงนี้ครับหมายเลขห้ามงตั้งมาชีวิตพระอกลงสวยครับตรงนี้ยังได้อยู่ครับ ให้ออกไปซ้ายที่ไก่ครับไก่ให้ไปที่ตีเล็ก ตีเล็กยังไม่ได้ทำเกมเลยครับวันนี้โดนประกบติดครับตรงนี้พี่ไก่คลิปตรงนี้ไปที่ตีเล็กไม่ถึงครับ มาที่แบงค์แบงค์ขึ้นมาที่ตีเล็กไม่ดีครับยังได้ทุ่มอยู่ครับ ทุ่มมาครับตรงนี้ โยนมาตรงนี้แรงครับปล่อยออกครับเป็นลูกตั้งเตะของอินทนินครับ ตอนนี้ครึ่งหลังอ๋อขออภัยครับครึ่งแรกก็เหลืออีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่กับแก้มนะแหมกินใหญ่เลย
ห้านาทีนะครับ
คิดว่ากับแก้มเหรอ คิดว่ากับแก้มเหรอ
ตัวตาประตูโยนบอลมาครับตรงนี้ไม่ดีก็ยังได้อยู่ครับอินทนิน บอลเท้าสู่เท้าแม่นนะครับอินทนิน สิ่งสำคัญครับความฟิตนะครับอินทนินมีเกินร้อยครับความฟิตนะครับวิ่งไม่มีหมดครับ เพราะว่าผู้จัดการทีมซ้อมความฟิตครับ โยนมาตรงนี้แรงครับออกครับ เร็วครับไปที่พี่ไก่ครับตรงนี้พี่ไก่ พี่ไก่ให้ขึ้นมาที่เซนเตอร์ครับหมายเลขห้า หมายเลขห้าขึ้นไปครับ พี่ไก่ ไก่ให้ไปพี่ตี พี่ตีให้ไปที่พี่ไก่ทีนึง ให้มาตั้งใหม่ที่รถสาประตูโยนมาตรงนี้เข่าสองครับตรงนี้ทำไมโอ้โห ขอไปครับ ได้ครับที่พี่ไก่ครับพี่ไก่ให้ออกไปตีเล็กตรงนี้ไปแล้วครับตีเล็ก ตีเล็กให้เข้ามาที่แบงค์ แบงค์ล็อกเข้ามาครับสายยิงเลยโอ้โห ไม่ได้ครับ น้ำสวนขึ้นมา มาแล้วครับ คู่ต่อไปครับสิงห์เกมบอยครับพบกับจัมโบ้นะครับ ตามโปรแกรมก็สลับกันนิดนึงครับโยนมาตรงนี้ออกครับเป็นลูกตั้งเตะครับ ตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำวีแกนไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อ่าไม่แน่ใจมาแล้วครับอินเทนินโต้กันไปเลยนะครับอินเทนินโอ้โหขออภัยครับเมื่อกี้ไปอยู่แมนยูยิงตรงนี้ไม่ผ่านครับติดหมายเลขห้าครับตรงนี้ ยังได้ครับ ติดแบงค์ครับแบงค์ ให้มาตรงนี้ ยังไม่ออกครับตรงนี้กรรมการหัวเส้นครับบอกให้ไปตรงนี้ไม่ผ่านพี่ไก่ครับตรงนี้ โดน อินทนินออกครับเป็นลูกตั้งเตะครับของสกายซิลเวอร์ให้ไปที่หมายเลขห้าครับหมายเลขห้า
ง่วงนอนแล้วอ่ะพี่
ให้ไปที่หมายเลขห้าครับต้นครับ
เดี๋ยวดาวกลับเลยฮะ โอเค
มงเกี้ยวครับอินทนิน สุ่มมาครับตรงนี้ ยังไม่ได้ครับตรงนี้ทะลุช่องไปทีครับโอ้โหนี่แหละครับ ได้ผลมาแล้วหนึ่งครั้งครับลูกโตกลับเร็วให้มาเลยตรงนี้แรงครับไม่ดีครับ สุ่มเร็วครับตรงนี้หมายเลขห้าต้นครับ ได้ครับสวยครับตรงนี้ ไปทะลุครับไม่ผ่านยังติดที่แบงค์ครับแบงค์ยิงตรงนี้โอ้โห กองหลังครับมาบล็อกทันครับตรงนี้ ถ้าไปบล็อกตรงนี้แล้วยุ่งเลยครับอินทนินยังได้อยู่ครับที่หมายเลขที่สิบสองตัวทีเด็ดของอินทนิน ไปไปตรงนี้ทะลุยิงตรงนี้โอ้โหติดบล็อกเหมือนกันครับ ถูกมาครับที่หมายเลขสิบสอง ตัวทีเด็ดของอินทนินหมายครับสวยครับยี่ห้ายี่ห้ายิงตรงนี้ไม่เข้ากรอบครับ ไปออกมาที่วิทย์ครับสกายโต้กลับมาวิทย์ให้มาที่วิทย์วิทย์ให้ขึ้นมาที่วิทย์อีกทีนึง วิทย์ให้ไปที่ แบงค์ แบงค์ให้มาที่พี่ตีครับสวยครับตรงนี้ ให้ไปที่อ๋อลูกนี้ไม่ดีครับไปแล้วโต้กลับแล้วสองสองหนึ่งหนึ่งสองสอง ไปแล้วอินทิน ยิงตรงนี้เข้าสองผู้รักษาประตูครับ ออกบอลเร็วครับแรงตรงนี้มาที่เจเล็กครับเอาบอลลงสวยตรงนี้ โดนช่วยกันเคลียร์ออกครับอินทนิน ได้ที่ตีเล็กครับตีเล็กโยนมาตรงนี้พี่ตีโมงครับตรงนี้ ออกครับเป็นลูกตั้งเตะครับขอเป็นตัวผู้เล่นครับอินทนินอาเทียนครับเอาใครออกครับ เอาหมายเลขยี่สิบห้าออกครับ โยนมาแล้วผู้สามประตูตรงนี้ไม่ผ่านต้นครับต้นได้บอลปล่อยวิทย์เล่นครับตรงนี้ วิทย์ยังบังอยู่ ยังได้อยู่ครับ วิทย์ให้ออกไปที่ไก่ครับแบ็คซ้าย ไก่ให้มาที่แบงค์ครับตรงนี้แบงค์ยังไม่ยิงครับตรงนี้แบงค์กินตรงนี้โอ้ยเรียบร้อยตีเสมอสำเร็จครับจากหมายเลขสิบหกครับนาทีสุดท้ายของเกมครึ่งแรกครับ ดาวซันโว ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกหนึ่งนาทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรองดาวซันโวอยู่ครับ สำหรับหมายเลขสิบหกครับแบงค์นะครับ ของสกายซิลเวอร์ครับ ดาวซันโวครับบอลครับของช่างทองครับนำอยู่ที่ยี่สิบห้าประตูครับณตอนนี้นะครับ ไปมาครับไปที่ตีเล็กครับนี่ครับตัวทำเกมของสกายยังไม่ได้ทำเกมเลยวันนี้ ได้ทุ่มครับทุ่มมาชีวิต วิทย์ไปตั้งใหม่ที่เซนเตอร์ครับต้นหมายเลขห้า ต้นตัวนายมาที่แบงค์แบงค์ให้ตรงนี้ไม่ผ่านครับออกครับเป็นลูกทุ่มของสกายอยู่ ทุ่มไปที่พิธีครับตรงนี้ผมตั้งมา โดนยังได้อยู่ครับออกครับตรงนี้ได้ทุ่มครับอินทนินครับ โดนหมายเลขสิบหกออกครับผมมองจากตรงนี้นะครับโดนแบงค์ออกนะครับ ทุ่มมาเคลียร์ตรงนี้ไปที่วิทย์ครับ วิทย์ออกไปตรงนี้ไม่ผ่านออกไปแล้วครับตีเล็กหลุดแล้วครับตีเล็กทำไมตีเล็กยังไม่ยิงโอ้โห ตีเล็กยิงตรงนี้ถึงโอ้ยังได้อยู่ที่แบงค์แบงค์ ปล่อยมาไกลไกลให้มาที่พี่ตีครับตรงนี้พี่ตีทำไมยิงตรงนี้โอ้โหโดนเซฟครับออกครับเป็นลูกเตะมุมของสกายครับ โอ้โห เล่นเร็วครับมาที่วิทย์ยิงตรงนี้ข้ามคานครับออก หมดครึ่งแรกครับสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนี่แหละครับอินทนินนะครับเล่น